เฮ้ยชื่อโทบี้ โทบี้เชื่อว่าหลายคนมีความฝัน ไม่ว่าจะเป็นเจอคู่รัก มีธุรกิจของตัวเอง หรือมีบ้านของตัวเอง เที่ยวรอบโลกหรืออะไรก็ตามไป แต่เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เก่งพอหรือเราทำไม่ได้ หรืออาจจะไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆ ชีวิตมันไม่ง่าย แต่สุดท้ายเรามีแค่ทางเดียว เราต้องกล้าลองล้มแล้วลุกแล้วค่อยๆ ปรับตัวถึงเราจะทำได้ หนึ่งในความฝันของโทบี้คือสร้างรายได้ด้วย YouTube จะได้เป็นเจ้าของตัวเองแล้วจะได้มีอิสรภาพเต็มที่ ความเป็นจริงโทบี้ผลัดไอเดียนี้มานานมากแล้วหลายเดือน แล้วรู้ว่ามันจะไม่ง่าย แต่ยังไงก็ต้องหาความมั่นใจในตัวเอง แล้วตั้งใจทำเหมือนที่ไนกี้พูดอ่ะ Just do it just do it รู้สึกว่าไม่ใช่เลย แต่ลองคิดดูถ้าเรารู้ว่าในอีก10 ปีเราจะตายเราจะหายจากโลกนี้ไป เราจะยังทำในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไหม หรือเราจะใช้เวลาให้คุ้ม เวลาที่เราเหลือน้อยๆเนี่ยใช้ให้สุด เอาแบบโหดๆก็ได้ จัดมา ในอีก1 ชั่วโมง คุณจะตาย เริ่มเวลา เราจะเสียเวลานี้เพื่อจะไปเล่น TikTok เหมือนที่เราทำทุกวัน หรือเราจะใช้เวลานี้เพื่อจะอยู่ใกล้ๆกับคนที่เรารัก เพราะว่าถ้าเวลามันผ่านไปแล้ว เอาคืนมาไม่ได้ เศร้าเลยไหม ต่อไปโทบี้อยากอธิบายว่า YouTube ช่องเนี้ยจะมีคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ความเป็นจริงโทบี้อยากแชร์อะไรก็ได้ที่ช่วยพัฒนาชีวิตตัวเองของภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า self improvement แล้วจะมี 3 ข้อที่โทบี้อยากพูดถึงในช่องนี้ เรื่องแรกข้อแรกคือเรื่องจิตวิญญาณของภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า spirituality ก็คือการทำสมาธิการหายใจ ลดความเครียด อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเป็นคนคิดมาก เครียดบ่อยหรือเสียความมั่นใจในตัวเอง คิดว่า subscribe ได้เลย เดี๋ยวนี้ข้อที่ 2 คือเรื่องทำตัวให้เป็นประโยชน์ของภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า productivity ก็คือการเปลี่ยนนิสัยและรูทีน เพิ่มโฟกัส หรือวิธีช่วยจัดการชีวิต ถ้าไม่มีแรงจูงใจ หรืออยากจัดการชีวิตดีกว่านี้ แต่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวาย งั้นมาถูกที่แล้ว ข้อที่ 3 คือเรื่องท่องเที่ยวของภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า travel รู้รู้รู้ความเป็นจริง ข้อนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเอง แต่เดี๋ยวอธิบายเพิ่ม แต่อารมณ์แบบว่าโทบี้พาเพื่อนๆไปเที่ยว แล้วจะตัดคลิปสวยๆ แล้วเราจะได้เรียนรู้จากโลกสวยๆนี้ด้วยกัน อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเห็นไหมว่า 3 ข้อนี้มันเชื่อมต่อกันยังไง ถ้าเราอยากเปลี่ยนความฝันเป็นความจริง เราต้อง 1. ตั้งสติแล้วคิดในทางบวก 2. ขยันทำงานแล้วห้ามยอมแพ้ และ 3. ผ่อนคลายบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ทำงาน ออกจากห้องบ้าง เพราะว่าชีวิตมีอะไรให้ดูตั้งเยอะ สรุป spirituality บวก productivity บวก travel เท่ากับ อนาคตใหม่ เป็นมุก ใจเย็นๆ หายใจลึกๆ และต่อกัน ถ้าชอบความคิดนี้ ฝากติดตามโทบี้ด้วย เราจะได้สร้างชีวิตดีกว่าเดิม เราจะได้เรียนรู้จักชีวิตดีกว่านี้ เราจะได้ enjoy ชีวิตที่เราอยากมีจริงๆ ดีไหมสรุปความฝันของคุณคืออะไร เจอกัน คิดไปคิดมาเพลงคาราบาวโคตรเหมาะกับคลิปนี้เลย ถ้าร้องได้สิ่งแรกที่คุณต้องทำพรุ่งนี้เช้าคือเปิดเพลงนี้ดังๆ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ มีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ใช่เลย